โอเค สวัสดีนะครับกับวันนี้กลับมากับผม JokerDarkRock นะครับ โอ้ยเดินตามทำไม อันนี้ก็แมวของผมนะครับ ชื่อจุนเจียนครับ โอ้เดินตามทำไมอืม ไอ้โง่ ไอ้แมวอ้วนเงี้ยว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  ไม่เป็นไรจุนเจียน อ่ะฮะนี่ก็แมวน่ารักของผมนะผมมีแมวอยู่สองตัวตัวหนึ่งสีดำนะครับ แต่ตอนนี่ตัวสีดำนี่น่ารักไหมตัวสีดำ นี่ตัวสีดำ นี่สีขาว มันจะมาดมอะไรฮะไอ้แมวอ้วน ตัวสีขาวชื่อจุนเจือนะครับคีออน และตัวนี้มารวยนะครับ จุนเจือเนี่ยก็จะโอ้โห กินเยอะนะครับ กินเยอะกว่าตัวนี้ แต่ ตัวนี้มันชอบฟัดกันนะครับยินกับหยางนะฮะสีขาวกับสีดำนะครับ โอ้ยเฮ้ยพุง พุงโอ้โหขนมัน เยอะเหลือเกิน นี่ตัวสีขาวเฮ้ยตัวสีดำเฮ้ยพูดอะไรผิดวะตัวสีดำนะครับตัวนี้โอ้โหเหมือนจะหยิงนะครับ เกาคางให้หน่อย นี่ สำหรับตัวนี้ ไม่รู้สิเป็นตัวโปรดของแม่ผมนะครับ เดินหนีแล้ว ครับตัวสีดำ ก็จะเป็นเออ โอเคนะครับตอนนี้ก็จะทำการทดสอบกันนะครับว่าถ้าผมวิ่งเนี่ย โหยังไม่ทันวิ่งเลยแค่เดินนะเนี่ย เอานะครับถ้าผมวิ่งแล้วผมแอบเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย วิ่งครับวิ่งครับอ้าวยืนเฉย อ้าวไม่ตามมา ร้องบนบนวิ่งโอ้โห ถ่ายถ่ายถ่ายโอ้เหนื่อย แล้วส่วนตัวดำโอ้โหนิ่ง เดินมาเฉยๆไหน กลับปิดท้ายกันหน่อยสองตัวเฮ้ยอย่าเพิ่งไปมาด้วย กลับปิดท้ายหน่อย สวัสดีครับเร็วสวัสดี จะรีบไปไหนไหน สวัสดีครับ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 หืม ไอ้อ้วนอี มาถึงไอ้อ้วนนะเอออุ้ยไม่อุ้ม ไหนสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนยุนเจีย ไม่ยอมไม่อยากเอากล้อง ไม่อยากเอากล้อง จุนเจียสวัสดีครับก่อน ไหนสวัสดีครับสวัสดีครับผมไม่มีมืออีกสองโอ้ยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ